เล่มแรกขอเอาใจคนที่อยากเป็นนักเขียนกันก่อน โดยหนังสือเขียนไปให้สุดฝัน หนังสือที่นักเขียน2รางวัลซีไรต์และศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ วิน เลียววาริน จะมาแฉและแชร์ประสบการณ์การทำงานเขียนของเขากว่า 30 ปี ซึ่งเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออธิบายวิธีการเขียนเรื่องสั้นและนวนิยายจากประสบการณ์ตรง เล่าเบื้องหลังของงานเขียนนิยายประเภทต่างๆ และการทำงานของเขาในวงการนักเขียน เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้เริ่มต้นเดินทางสายนักเขียน อธิบายละเอียดยิบตั้งแต่วิธีคิดเรื่อง การสังเคราะห์ไอเดีย การวางพล็อต การเปิดเรื่องปิดเรื่อง ตัวละคร ฉาก โดยยกตัวอย่างประกอบเป็นกรณีศึกษา แต่คุณวินกล่าวไว้ตอนหนึ่งค่ะว่า ผมไม่ได้ตั้งใจให้เขียนไปให้สุดฝันเป็นตำราเขียนหนังสือ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางของนักเขียนมากกว่า ที่สำคัญคือผู้อ่านต้องเข้าใจว่า วิธีทำงานของผมเป็นเพียงทางเลือกหนึ่งของการทำงานสร้างสรรค์ มันอาจไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด นักเขียนแต่ละคนต้องค้นหาทางของเขาเอง ใครเป็นนักอยากเขียนและกำลังหาเส้นทางสู่การเป็นนักเขียนมืออาชีพอยู่แล้วก็ ประสบการณ์ดีๆจากนักเขียนคุณภาพอย่างวิน เลียววารินช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ